ปันต่อไปเรียนอะไรอ่ะ
เรียนดนตรีไง
อ๋อไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชอบ
อะไรนะ
ไม่มีอะไร เขาไปกินน้ำก่อนนะ
เออมาเร็วๆนะ
เอาไงดีวะ
ไปเรียนต่อดีกว่า
โดดมาเลยไปเล่นเกมดีกว่า
มาทางนี้ดีกว่า
มาทางนี้ดีกว่า
ชีวิตโตเลือกเองได้เว้ย
นี่เจ้าจะโดดเรียนจริงเหรอ
เฮ้ยใช่วะ
ข้าคือยมทูต
จริงอ่ะ
จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่ถ้าเจ้าโดดอีกสิบครั้ง เจ้าโดนแน่
น้ำเพชรจะไปไหนอ่ะ
ก็ไปโดดเรียนไงล่ะครับ
โอ้พี่พี่มันไม่ดีนะต้องเรียนนะน้ำเพชร
เราก็อยากโดดอ่ะ
อ้าว
เอาไม่ให้แม่งมา
แม่งบอกจานให้
ไป
เขาบอก
นี่เจ้าโดดเรียนครบสิบครั้งแล้วนะ
สวยแล้ว
ตายซะ
เฮ้ยโอ้ย
ไป เฮ้ย หยุดนะ
ไปเว้ย
วันนี้เป็นวันตายของแกแล้ว แกโดดเรียนครบสิบรอบ ตายซะ
โดนฟ้าขวดน้ำโอ้ย
เออ
ตื่นแล้วน้ำเพชร
ฝันถึงไอ้ยมทูตโตดอีกแล้ว
ไม่ได้ทำไมยังไม่เข้ามา ไม่ค่อยไปส่งตัว นี่ตอนนี้จะไปออกปียาวตอนตอนไหน บ่ายสาม เอ้ยเชอรี่ น้ำเพชรจะไปไหนอ่ะ
ก็ไปโดดเรียนไงล่ะครับ
โอ้พี่ พี่มันไม่ดีนะต้องเรียนนะน้ำเพชร
เราก็อยากโดดอ่ะ
อ้าว
เอาไม่ให้แม่งมา
แม่งบอกจานให้
ไป
เขาบอก
นี่เจ้าโดดเรียนครบสิบครั้งแล้วนะ
สวยแล้ว
ตายซะ
เฮ้ยโอ้ย
ไป เฮ้ย หยุดนะ
ไปเว้ย
วันนี้เป็นวันตายของแกแล้ว แกโดดเรียนครบสิบรอบ ตายซะ
โดนฟ้าขวดน้ำโอ้ย
เออ
ไอ้ยมทูต
เฮ้ยเอาสามครับมา
เตรียมงดบทของมึง ไปตายซะ
จัดการ นอนลงไป
เจ้าพอเจ้าเลยขอให้ข้าช่วยแล้วนะ
ครับขอบคุณมาก
เพราะฉะนั้นจะมาบอกข้อเสียแปดข้อของการโดดเรียนกันเถอะ
สนล่ากันเถอะ
โอ้ยช่วงหลอกไปทำไม่ดีไม่ร้ายแน่เลย
ติดศูนย์ หักคะแนน
เพราะฉะนั้นอย่าโดด